สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสุ่มแจกของรางวัลสำหรับ YouTube Membership ของ Channel เรากันนะคะสำหรับของรางวัลในเดือนนี้นั่นก็คือ หนังสือของคุณมานิตอุดมคุณธรรม ที่มีชื่อว่าสิ่งสำคัญของชีวิตจำนวนทั้งหมด ห้า เล่มกันไปเลยค่ะ แอบบอกนิดนึงนะคะว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักคุณมานิตสามารถเข้าไปดูคลิปสัมภาษณ์ของคุณมานิตได้ที่ช่องเกลานิสัยอันตรายได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มสุ่มแจกของรางวัลกันเลยดีกว่า สำหรับผู้โชคดีคนแรกประจำเดือนมีนาคมนี้ได้แก่คุณ คุณคนนี้เลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออ่านยังไงนะคะ เอาเป็นว่าชื่อคนนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้โชคดีคนที่สองได้แก่คุณ คุณมิตรสมหนิงแซมค่ะ ปรบมือเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่สามนะคะ ได้แก่คุณ คุณอนุวัฒน์คงเพ็งค่ะ เย้ ต่อไปค่ะ คนที่สี่นะคะ ก็คือคุณ คุณโชคุงแท็กซี่แมนค่ะ สำหรับผู้โชคดีคนสุดท้ายประจำเดือนมีนาคมนี้ได้แก่คุณ คุณพินโยอุทธิยาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับ เมมเบอร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้ของรางวัลในเดือนนี้ ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ สามารถลุ้นกันในเดือนต่อๆไปได้เลยค่ะ สักวันนะคะ มันต้องเป็นวันของเราค่ะ โดยเงื่อนไขที่จะมีสิทธิ์ในการลุ้นของรางวัลประจำเดือนของเดือนต่อๆไปนะคะ คือต้องเป็น Membership ภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนั้นๆนะคะ และอย่าลืมทำตามกติกาอื่นๆในแคปชั่นโปรโมทกิจกรรมให้ครบถ้วนเรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันเดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ